สวัสดีครับ มาพบผมนะครับ กี๋มวยไทยพิงเชือกครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็วันนี้มีมวย หนึ่งศึกหนึ่งรายการนะครับ ก็คือ มวยไทยพันธมิตรนะครับ อ่า วันนี้จัดที่เวทีกองทัพอากาศครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ครับ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปให้มวยรักมวยชอบช่วงแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงหลังน้องพีหมาชัยจะทวนมาให้นะครับ ก็วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ เหมือนจะคู่เอกนะครับ ไอ้เจ้าโชคดีกับเพชรเอกรู้สึกจะยกออกนะครับ เหมือนไม่รู้ว่าใครถอนนะครับ แล้วก็เอาคู่สามครับ ซี วี โอ กับ พลังทรัพย์นะครับ มาเป็นคู่เอกแทนนะครับ แล้วก็ย้ายคู่แปดช่วงหลังอ่ะ มาเป็นคู่สาม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมไปให้คู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกครับ เป็นการพบกันระหว่าง ออโต้บูมเด็กเซียนนะครับ พบกับแสนเพชรสอราชภูมินะครับ มวยคู่นี้ต่อยที่พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เออ สี่สิบสามจุดห้า นะครับ เอ่อ มุมแดงครับ ออโต้ครับ มาลด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ส่วน มุมน้ำเงินมา ตรงตามพิกัดนะครับ อ่า มวยคู่นี้ เดิมที แสนราชภูมิเนี่ย โอ้โห เก็บ ค่ายบูมเด็กซวย ค่ายบูมเด็กเซียนทั้งเพชรเอกเพชรโทมาแล้วนะ ผมจำไม่ผิดนะ คือกระดูกแข็งมาก แล้วก็เป็นมวยฝีมือแข็งแรงมากๆ ส่วนเจ้าวันนี้ออโต้เนี่ย ขึ้นมา วัดชั้น กระดูกกับเจ้าแสนเพชรเลยนะ แต่ได้ใหญ่ได้ยาว แถมน้ำหนักไปปล่อยรู้สึกจะดีกว่าด้วยนะ แต่ผมมองว่าความแข็งแรงยังสู้น้ำเงินไม่ได้นะ วันนี้ผมก็เลยให้ไปทางแสนเพชรนะครับ ผมมองว่าดีกว่าครับ กระดูกและแข็งแรงกว่าครับ คู่ที่สองครับ เป็นการพบกันระหว่างพรสวรรค์นะครับ เกียรติไพศาลนะครับ พบกับแซมสันสิงห์ สิงห์ บัลลังก์ทองนะครับ อ่า มวยคู่นี้ต่อยที่พิกัด หนึ่งร้อยสี่ นะครับ เมื่อเช้ามุมแดงมาลด เอ่อ มาขาด ศูนย์จุดสอง นะครับ ส่วนมุมน้ำเงินมาตรงตามพิกัดนะครับ มวยคู่นี้ผม ก็ยังมองไปทาง เจ้ามุมน้ำเงินนะครับ แซมสันนะ ผมว่าแข็งแรงกระดูก แต่ ฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมามัน ยังไม่ชนะเลย น่าจะ สามสี่ ไฟแพ้รวดเลย แต่ผมมองว่าวันนี้เขาจัดให้มาเกิดนะ ผมมองน้ำเงินดีกว่านะ ผมออกไปทางแซมสันนะ ผมมองว่า หมัดหนักอาวุธดี แต่หลังๆชอบยอมแต่ไฟนี้ผมมองว่าแซมสัน มาเกิดได้ครับออกไปทางมุมน้ำเงินครับ คู่ที่สามนะครับก็ย้ายจากคู่แปดช่วงหลังมาอยู่คู่ที่สามนะครับก็เป็นเพชรอัศวินทอพานสี่สิบเจ็ดนะครับพบกับพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยนะครับ มวยคู่นี้ต่อยที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะก็ เจ้า พระจันทร์ขาวนี่ฟอร์มโหดมากนะชนะมาสี่ไฟต์ สามสี่ไฟต์ติดแล้วมีชนะน็อก สองสาม ไฟต์ด้วยนะ ส่วนเจ้า เพชรอัศวินก็ มวย มวยหนุ่ม กำลังขึ้นมานะครับก็ได้เปรียบรูปร่างสูงยาวกว่าพอสมควรเลยสิบกว่าเกือบสิบเซนนะครับ แต่อาวุธความหนักแน่นจะอยู่ที่มุม น้ำเงินนะ คู่เนี้ย ถ้าต้นๆแดงไม่หล่นไม่อะไรผมมองว่าปลายๆแดงมีสิทธิ์กิน คู่นี้ครับต่อยที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับเมื่อเช้ามุมแดงมา ลด ศูนย์จุดสอง นะครับส่วนมุมน้ำเงินนี่โอ้โห อ๋อมุมมุมน้ำเงินมาลด หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดหก ครับ คู่นี้ ต้นๆอาจจะเหนื่อยหน่อยเพชรอัศวินเพราะว่า เจ้ามุมน้ำเงินเออพระจันทร์ขาวหนัก แรงแข็งแรงด้วย แต่ถ้าผ่านไปได้แล้วปลายๆเนี่ยมวยตัวใหญ่ยาวอย่างเพชรอัศวินน่ะน่าจะห่มตีใหญ่กว่าได้เปรียบอาวุธทำแล้วเห็นชัด ผมเลยออกไปทางมุมแดงครับเพชรอัศวินครับ ส่วนคู่เอกนะครับก็จากคู่สาม มาเป็นคู่เอกก็คือซีวีโอตอแย้มสวนพบกับพลังทรัพย์ ลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับ มวยคู่นี้ก็ โอ้โหก็รู้อยู่มวยบูดุดันไอซีวีโอนี่แข็งแรงบูดุดันเลยนะแต่ไฟล่าสุดมาสะดุดและสะดุดเอ่อใคร ผมจำไม่ได้แล้วรู้สึกว่าแพ้คะแนนนะแต่วันก็สู้ดีนะแต่มาแพ้ปลายๆเหมือนว่า โดนเตะจนยุบ คู่นี้ก็เหมือนกันผมมองว่า ถ้า พลังทรัพย์ ใช้ออกอาวุธเน้นๆดักเตะดักแทงผมว่ามีสิทธิ์ พลิกชนะไอ้เจ้า ซี วี โอ ได้นะเพราะว่า ซี วี โอ มาต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์ด้วยนะครับ คู่นี้เมื่อเช้า เมื่อเช้า มุมแดงมาขาด ศูนย์จุดสอง ส่วนมุมน้ำเงินก็มาขาด ศูนย์จุดสอง เหมือนกันอ่า ต่อยพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก กับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะผม วันนี้ผมออกไปทางมุมน้ำเงินนะผมมองว่า ไฟที่แล้วถ้ามุมน้ำเงินได้ดูนะ เจ้า ซี วี โอ เนี่ยจะเป็นมวยบู๊ดุดันเดินชนเดินแทงเลยนะแต่ถ้า มุมน้ำเงินเนี่ยเล่นฝีมือ ดักเตะดักแทงนะผมว่าไปปลายมีสิทธิ์ กินได้เพราะว่าเจ้า ซี วี โอ เนี่ยอาจจะ เดินพรวดไปหน่อย เลยไม่ค่อยได้ป้องกันตัว มองว่ามีปลายๆมีสิทธิ์หมดผมออกไปทางมุมน้ำเงินครับ โอเคครับเดี๋ยวผมมาทวนให้ฟังนะครับสี่คู่แรกที่ผมให้ไปนะครับ คู่แรกครับผมออกไปทางมุมน้ำเงินครับแสนเพชรครับคู่ที่สองผมออกไปทางมุมน้ำเงินครับเจ้าแซมสันนะครับ คู่ที่สามนะครับผมออกไปเจ้าไปทางมุมแดงครับเพชรอัศวินครับ คู่ที่สี่ผมออกไปทาง มุมน้ำเงินครับพลังทรัพย์นะครับสี่ตัวครบถ้วนก็ฝากเพื่อนๆติดตาม แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับส่วนผมก็จะมี บอกสเต็ปห้าแล้วก็มีหนึ่งตัวที่ผมให้นะครับ แบบไม่ต้องหมุนตัวเลยครับแล้วก็เข้ามาในกลุ่มเราก็จะมีบอกทัศนะบอกข่าวสารข้อมูลส่วนตัวผมก็จะก่อคอเวทีคอยรายงานสถานการณ์พักยกแต่ละยกว่าเป็นยังไงแล้วก็ มี คอยรายงานว่าบนล็อกเข้าตัวไหนบรรยากาศเอาใครนะครับโอเคครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด ครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ